ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ข้อมูลทั่วไป ตำบลดงมหาวัน ตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย เป็นตำบลที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยแยกมาจากตำบลทุ่งก่อ ประชากรส่วนใหญ่ย้ายถิ่นฐานมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ถิ่นฐานใหม่บนพื้นที่ตำบลดงมหาวัน ประชากรของตำบลดงมหาวัน ขยายจัดแบ่งออกเป็น สิบสอง หมู่บ้าน ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบระหว่างภูเขา ลาดเอียงไปทางทิศตะวันตก มีแม่น้ำกกแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านในเขตพื้นที่ของตำบล ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพด้านการเกษตร เช่น ทำนา ทำไร่ และมีป่าไม้ที่สมบูรณ์ ลักษณะอากาศมีลักษณะร่มชื้น อากาศเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล มีฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว อาณาเขตทิศเหนือติดกับตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง ทิศตะวันออกติดกับตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ทิศตะวันตกติดกับตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง และทิศใต้ติดกับตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ผลการดำเนินงาน ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน ตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย โครงสร้างพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง มีกรรมการที่สอดคล้อง เหมาะสม เข้มแข็ง มาจากตัวแทนขององค์กรต่างๆในตำบล มีคณะกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบล จำนวนหนึ่งคณะ และคณะทำงานส่งเสริมศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนตำบลดงมหาวัน จำนวนหนึ่งคณะ โดยมีการกำหนดบทบาทที่ชัดเจน หนึ่งจุดสอง มีกฎระเบียบที่สอดคล้อง เป็นลายลักษณ์อักษร ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลดงมหาวัน มีกฎระเบียบที่สอดคล้องกับการดำเนินงาน และเป็นลายลักษณ์อักษร หนึ่งจุดสาม มีแผน โครงการ กิจกรรม ที่สอดคล้องเหมาะสมเป็นรูปธรรม ด้านบริหารจัดการ สองจุดหนึ่ง มีการวางแผนการดำเนินงานขององค์กรอย่างชัดเจน เป็นรูปธรรม กำหนดการประชุมไตรมาสละหนึ่งครั้ง เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของ ศอช ต ดงมหาวัน สองจุดสอง สนับสนุนกระบวนการจัดทำฐานข้อมูล ร่วมสนับสนุนกระบวนการจัดทำฐานข้อมูล เช่น ข้อมูลกองทุนชุมชนภายในตำบล ข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลกลุ่มโอท็อป ข้อมูลกลุ่มอาชีพ โดยจัดทำเป็นทะเบียนข้อมูลของ ศอช ต ดงมหาวัน สองจุดสาม มีการบูรณาการจัดทำแผนชุมชนระดับตำบล ประสานแผนพัฒนากับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการที่เป็นรูปธรรม ร่วมกับกบต.ดงมหาวัน ขับเคลื่อนบูรณาการแผนตำบลดงมหาวัน ประสานแผนพัฒนากับอบต.ดงมหาวัน ปกครองอำเภอเวียงเชียงรุ้ง และอบจ.เชียงราย สองจุดสี่ มีการประสานงานระหว่างองค์การชุมชนในการดำเนินงานตามแผนงานและกิจกรรม สมาชิกองค์กรร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนงานและกิจกรรมที่กำหนดไว้ โดยมีคณะทำงานส่งเสริมศอช ต ดงมหาวัน ให้การสนับสนุนในทุกด้านตามที่คณะกรรมการบริหารศูนย์ร้องขอ สองจุดห้า ประสานงานและสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตย ประสานงานและสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยกับทุกหมู่บ้านในตำบลดงมหาวัน สองจุดหก สนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการส่งเสริมธรรมาภิบาล ร่วมส่งเสริมให้กองทุนชุมชนในตำบลดงมหาวัน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จำนวน เก้า หมู่บ้าน และโครงการกขคจ จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล สองจุดเจ็ด ประสานงานและสนับสนุนการดำเนินงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมขับเคลื่อนโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านร่องหวาย หมู่ที่สอง ตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ครัวเรือนนางสาวธนพรบุญพา ขนาดพื้นที่ สาม ไร่ สองจุดแปด สนับสนุนให้มีกองทุนและสวัสดิการในชุมชน ร่วมส่งเสริมให้กองทุนชุมชนในตำบลดงมหาวัน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จำนวน เก้า หมู่บ้าน โครงการกขคจ จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง จำนวน สิบสอง กองทุน มีสวัสดิการอย่างครบวงจร สนับสนุนกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ สองจุดเก้า ส่งเสริมและประสานงานให้มีการสะท้อนความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมการประสานงานให้ทุกหมู่บ้าน มีการสะท้อนความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม จัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เช่น การทอดผ้าป่า ประเพณีสืบชะตา ประเพณีทำบุญข้าวใหม่ การเลี้ยงผีเสื้อบ้าน สองจุดสิบ ภูมิคุ้มกันของสังคม การยุติความขัดแย้งในชุมชน สนับสนุนให้ทุกหมู่บ้านมีการตั้งด่านชุมชน จัดเวรยามดูแลรักษาความสงบภายในหมู่บ้าน มีการไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งกันภายในชุมชน สองจุดสิบเอ็ด ประสานงานและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์การบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ประสานงานและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์การบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เช่น การบริหารจัดการขยะ การปลูกป่าในชุมชน ทำแนวกันไฟ สองจุดสิบสอง ประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีต่างๆ เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา การส่งเสริมสุขภาพ ผลงานเด่นตามภารกิจ ภารกิจสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางอาหาร และร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จัดทำโครงการ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งถนนกินได้ เพื่อเป็นกิจกรรมกระตุ้นให้ประชาชนทุกครัวเรือนในตำบลดงมหาวัน มีคลังอาหารเกิดขึ้นในครัวเรือนตนเอง มีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมกำหนดกิจกรรม วางแผนดำเนินงาน สอง กำหนดกิจกรรมคิกออฟในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกันทุกหมู่บ้าน สาม ติดตามตรวจเยี่ยมกิจกรรมของแต่ละหมู่บ้านในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่ได้รายงานผลการดำเนินงานครบทั้งสามด้านแล้ว ผลปรากฏว่า ผลการดำเนินงานของศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลดงมหาวัน มีทิศทางการพัฒนาที่ทำให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ